ครับผม วันนี้พ่อใหญ่หานมาที่ศรีสงครามแล้วครับ มาช่วยดู เออ นี่แหละครับ เอส เค ร้อยยี่สิบ Mark Three เรา อ่า พอดีเนี่ย ส่งปั๊มไปซ่อมมาเนาะ ส่งปั๊มไปซ่อมมาก็ดีพอดีมัน ซีกขวาไม่ทำงาน อ่าพยาหารก็เลยนี่แหละครับ ตอนนี้ทำงานแล้ว เออไวดีแล้ว มาใหม่ๆซีกซ้ายไม่ทำงานเลย เอ้ยซีกขวา อ้าว เออ โอเค ไอ้ติดโหลดเนี่ยเพราะว่าไอ้ลูกในเราก็ค่อยคลายค่อยตั้งเอาหน่อยเด้อ
มันยังแรงอยู่
เออมันมันอาจจะอีกรอบหนึ่ง ก็โอเคแล้วเนาะ โอ้รถเก่านอกจริงตัวนี้นี่สังเกตตรงนี้ นี่เก่าญี่ปุ่นแสดงถึงว่ามัน เนี่ยสังเกตได้ง่ายถ้าใครหาซื้อที่มีตัวนี้ติดมานี่ นี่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 เคล็ดลับเลยยังไม่ได้บอกใคร
ที่ว่า
เออนี่แหละเก่าญี่ปุ่นของแท้
ที่ว่าสาย สายมันแตกแล้วมัน
เออนี่นี่นี่แหละรุ่นนี้มันจะแข็งแรง เวอร์ชั่นญี่ปุ่นเขาเลย
เวอร์ชันนี้เลยใช่ไหมคะ
เออคุยกับพ่อใหญ่หานมากี่เดือนแล้วเนาะไม่ได้มาเจอกันลุงก็อยากมาหา
หลายครั้งแล้ว
เออ
โทรโทรไปปรึกษาก็หลายรอบ
เออก็ปรึกษาได้ตลอดอืบางทีก็อย่างว่านั่นแหละมันไกล เอออันไหนอันไหนพอพอทำได้พ่อใหญ่ก็อยากให้ทำเอา มาก็โอ้ยเปลืองค่าน้ำมูกน้ำมันลูกหลานว่าสันดอก นี่ครับทำมาจากช่างธง พอดีตัว regulator ขา regulator นี่มันหลวมนะครับแล้วก็ปิ้นล็อกเล็กๆข้างในก็เลยหลุดก็เลยจัดเข้าไป อันนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรก็แล้วแต่ปรับแต่งตัวนี้ เดี๋ยวให้เจ้าของรถปรับแต่งเอาจะได้ฝึกฝีมือไปด้วย <laughs> จะได้รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวไม่จับบ้างเดี๋ยวโทรหาพ่อจะหานะไม่รู้ว่าเออมองนี่นะ <laughs> เออโอเค ก็มีติดโหลดตอนแขนยืดนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ยังยังเข้ามาเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะคลายสักครึ่งรอบก็ได้เด้อหัวหน้าเออ นี่คลายอย่างนี้ครึ่งรอบแล้วก็คลายตัวนี้ออกหน่อย แต่หาวิธีมาล็อกตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะลุงพยายามล็อกแล้วมันล็อกไม่ได้ หาได้แบนๆอืม ถ้าทำแบบผ่าแบบลุงว่าน่ะดีเนาะ หัวหน้าก็เอานี่เอากระดาษแข็งๆมาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ พิมพ์ให้มันเป็นเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ตัด เออตัดแล้วก็เก็บไว้ใช้ของเราสั้นๆนะครับ ไปเด้อบ้านนี่ค่ำล่ะพยหารคือเมื่อกันเด้อบ้านนี่ ทางเมื่อบ้านทางไหนบ่ อีน้อยๆก็พามาดีครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> เลี้ยวขวา เอ้าเลยแล้วกลับอยู่เทินไปไหม <laughs> โอ้ยมันมันเขาเขาไม่ได้พาลุงมาทางใหญ่ๆไงเขาพาดันลัดเข้ามาทางสีธาตุอะไรบ้างก็ไม่รู้ เออทะลุออกมาทางนี้ เดี๋ยวลุงจะกลับใหม่คราวนี้ถ้ากลับแล้วลุงจะกลับทางนี้หรอกมันมุกดาหารไปนี่ง่ายดี โอเคนะครับเสียเนาะโอเคมีอะไรก็โทรหากันอีกทีนึง นะครับลูกหลานเนาะเออโอเคนะครับสวัสดีครับ